สวัสดีครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการทำขนมจีนน้ำยานะครับผม มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อ่าเราก็นำ ปลาทูนะครับมาใส่ เตรียมทำ น้ำยานะครับ มีใบมะกรูดนะครับมีตะไคร้มีกระชาย มีหอมแดงนะครับที่ใส่เข้าไป รอน้ำเดือดนะครับ น้ำยาขนมจีนนะครับน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับผมดูๆไปตอนนี้นะครับเหมือนต้มยำปลาทูนะครับผม อ่าท่านผู้ชมต้องติดตามต่อนะครับว่า น้ำใสๆที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ จะ เป็นน้ำยาขนมจีนนะครับ ต้องทำอย่างไรต่อ นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆบันทึกวิดีโอนะครับเพื่อแบ่งปันพี่ๆน้องๆได้มารับชมกันนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับผม เริ่มเดือดแล้วนะครับน้ำยาขนมจีนสูตรครัวแม่เนตรนะครับ ในอนาคตนะครับผมจะเปิดเป็นร้านอาหารนะครับให้กับแฟนนะครับ แล้วก็จะทำช่อง YouTube นะครับครัวแม่เนตรนะครับ ให้กับแฟนหนึ่งช่อง ตอนนี้คลิปทำอาหารก็จะลงช่องเซียนเหนือเซียนไปก่อนนะครับผมเพื่อฝึกฝีมือนะครับ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบหมากรุกนะครับ ถ้าหากว่าเห็นคลิปทำอาหาร คลิปสวดมนต์นะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม คลิปทุกคลิปก็เป็นเอกลักษณ์ของครูพงษ์นะครับ ของช่องเซียนเหนือเซียนนะครับผม นอกจากว่าจะชอบหมากรุกแล้วก็ชื่นชอบในด้านอื่นๆด้วยนะครับ ก็จะนำเสนอให้กับทุกท่านได้มารับชมนะครับผม เพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ และได้รับเกร็ดความรู้กลับไปนะครับผม เริ่มเดือดแล้วครับ ขั้นตอนนี้เราก็ตักปลาทูขึ้นมานะครับผม แล้วก็ตักเครื่องเทศใช่ไหมครับ เพื่อมาโขลกนะครับผม โขลกผสมกับเนื้อปลานะครับ อ่า นี่คือสูตร สูตรของ ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับผม เพราะว่าทุกคนก็ต้องหาเอกลักษณ์เป็นของตนเองนะครับ นี่คือสูตรของครัวแม่เนตรนะครับ สูตรทำกินเองนะครับผม อ่า นี่ก็หอมแดงนะครับ
ใช่กับหอมแดงตักขึ้นมา
ครับ เป็นกระชายกับหอมแดงนะครับ ท่านผู้ชมที่เราตักขึ้นมานะครับ เตรียมไปโขลกนะครับ โขลกในครก ให้ละเอียดใช่ไหมครับ โขลกกับเนื้อปลาทูอ่า เนื้อปลาทูนะครับ แกะเรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็นำไปโขลกนะครับผม อ่านำไปโขลกในครกนะครับ
แล้วก็โขลก
โขลกเครื่องเทศก่อนนะครับผม ส่วนเนื้อปลาทูนำใส่ทีหลังนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เทเนื้อปลาทูลงไปครับผม โขลกรวมกับเครื่องเทศนะครับ เทกะทิลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้คือ ผัดพริกแกง ผัดกับน้ำกะทินะครับ ให้หอมนะครับ รอให้กะทิเดือดนะครับ ใส่พริกแกงเข้าไปครับ
ผัดให้หอมแตกมัน
ผัดให้หอมนะครับ ให้กะทิแตกมัน อ่า เริ่มมีแววเป็นน้ำยาขนมจีนแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือครัวแม่เนตรนะครับผม ในอนาคตนะครับ ถ้าเปิดร้านเชิญพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี มาอุดหนุนด้วยนะครับ ส่วน ส่วนครูพงษ์เป็นผู้ช่วยนะครับ
ใส่เนื้อปลากับเครื่องเทศ
อ่า ใส่เนื้อปลากับเครื่องเทศลงไป แล้วก็ผัดให้หอมนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆนะครับ อ่า เริ่มเป็นเนื้อปลาน้ำยาขนมจีนนะครับผม ที่เราเคยทานตามร้านต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการทำนะครับ อ่า เริ่มหอมแล้วนะครับ ผัดจนหอมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบสูตรนี้นะครับ ทำตามขั้นตอน ลองนำไปทำดูนะครับผม ต่อมานะครับ นำน้ำที่เราต้มตอนแรกนะครับผม เทใส่ลงไปนะครับ พร้อมกับเครื่องเคียงนะครับ ใบมะกรูดต่างๆนะครับ ตะไคร้หอมนะครับ อ่า เริ่มเป็นสีสันน้ำยาขนมจีนรสเด็ดนะครับ รอน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูเนื้อปลาทูนะครับผม อ่า นะครับ สีสันสวยงามนะครับผม ขั้นตอนต่อมานะครับ ใส่เครื่องปรุงนะครับ น้ำปลา นะครับ ถ้าใครที่กลัวเค็มนะครับ ก็ ใส่น้ำปลาน้อยๆนะครับ แล้วก็ผงชูรสเล็กน้อยนะครับ อ่า ผงชูรส ใส่เข้าไปนิดนึงนะครับ ผงชูรส ต่อมาก็น้ำตาลทรายขาวนะครับ ใส่เยอะไหมครับ ใส่นิดนึงนะครับผม เพื่อเพิ่มความหอมหวานนะครับ อ่า ใส่เล็กน้อย อ่า แล้วก็ ชิมดูนะครับผม ถ้าพี่น้องคนไหนที่ ทานปลาร้าด้วยนะครับ ก็ใส่น้ำปลาร้าไปได้นะครับ สำหรับครูพงษ์ไม่ทานปลาร้านะครับ ก็จะไม่ได้ใส่ปลาร้านะครับผม ก็จะเป็นน้ำยาขนมจีนนะครับ ธรรมดานะครับ ต่อมานะครับ เรามาโรย ต้นหอมนะครับ เพิ่มสีสันให้กับน้ำยาขนมจีน ได้แล้วครับ น้ำยาขนมจีนแสนอร่อยนะครับ ครัวแม่เนตรนะครับ สูตรครัวแม่เนตร เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม จะพาท่านผู้ชมนะครับ น้ำยาขนมจีนนะครับผม สูตรครัวแม่เนตรนะครับ ผักนะครับผม เส้นขนมจีนนะครับ น่าทานมากๆนะครับ มีโอกาสนะครับ ถ้าครูพงษ์เปิด ร้านขนมจีนนะครับผม พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อย่าลืม มาอุดหนุนนะครับ ในอนาคตปีสองปีข้างหน้านี้นะครับผม ฝากร้านของพวกเราไว้ด้วยนะครับ ครัวแม่เนตรนะครับ และครูพงษ์นะครับผม อ่า ให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศ ขนมจีนน้ำยาปลาทูนะครับ แล้วก็ผัก มีถั่วฝักยาวนะครับ กระหล่ำปลี ผักชี ผักชีลาวนะครับ ถั่วงอก แล้วก็ ใบโหระพาหรือเปล่าครับ แมงลักนะครับผม อ่า ใบแมงลักที่ใช้ ต้มยำเห็ดใช่ไหมครับ อ่า ครับผม อ่า สำหรับคลิปนี้นะครับ ครูพงษ์ต้องขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ที่สละเวลาเข้ามารับชมคลิปทำอาหารน่ารักน่ารักของเราทั้งสองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ๆน้องๆทุกท่านไปก่อนนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม บ๊ายบาย